แพรรี่มีส่วนทำให้อาจารย์เบียร์เปลี่ยนไปไหมฉันไปทำให้เขาเปลี่ยนยังไงคะ <laughs> มีส่วนยังไงอ่ะขอเหตุผลก่อนฉันจะไปมีส่วนทำให้เขาเปลี่ยนยังไง ไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะไม่ได้คุกคีตีมงด้วยกัน ไม่ได้คุกคีตีมงด้วยกันค่ะ ดิฉันจะไปทำให้เขาเปลี่ยนยังไง คำถามอ่ะตอบให้หน่อย ว่าดิฉันจะไปทำให้เขาเปลี่ยนยังไงทำไมถึงคิดว่าดิฉันทำให้อาจารย์เบียร์เปลี่ยน คนละไลฟ์สไตล์กันเลย คนละไลฟ์สไตล์กันเลย ดิฉันกับอาจารย์เบียร์ไปคนละเรื่องเลยคนละทิศคนละทางเลยมีอันเดียวที่เหมือนกันคือจุดยืนในทางธรรมเวลาพูดธรรมะหลายเรื่องคือคล้ายกันมุมมองคล้ายกัน เราไม่ เอาสิ่งอะไรที่มันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์เราไม่เอา เราถือหลักพุทธศาสตร์ อันหนึ่งที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยก็คือหลักการพึ่งตนพึ่งธรรมเราพึ่งตนพึ่งธรรม <coughs> หากินสุจริต หากินสุจริตให้คนเชื่อมั่น ในกำลังแห่งความเพียรของตนเองอันนี้คือที่เห็นเหมือนกัน อันนี้คือจุดยืนที่เห็นเหมือนกัน แต่เรื่องจิปาถะปลีกย่อยเรื่องไลฟ์สไตล์นี่คนละเรื่องกันเลย ดิฉันกับอาจารย์เบียร์ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน623ท่าน อาจารย์เบียร์อะไรหมอดูมาก่อนสร้าง story หลอกคน แค่เปลี่ยนเรื่องเขาก็เห็นเขายอมรับนี่เวลาพูดเรื่องอดีตเขาก็ยอมรับหมดทุกเรื่องนี่ไม่เห็นเรื่องไหนเขาไม่ยอมรับเลยเขาก็ยอมรับหมดอ่ะ ไปบอกว่าเขาเคยเป็นหมอดูเป็นหมอดูเป็นคนทำพิธีเป็นอะไรเขาก็ยอมรับหมดว่าเขาเคยเป็นเขาก็ยอมรับว่าเขาเคยเป็นนี่เขาไม่ได้โกหกว่าว้ายไม่เคยเป็นกูไม่เคยเป็นถ้าเขาบอกไม่เคยเป็นแล้วว่าเขาโกหก ก็เห็นเขาก็ยอมรับหมดนี่เวลาใครพูดเรื่องนี้เขาก็บอกเขาก็เคยเป็น สุดมาแล้วทุกทางเขาก็บอกอยู่เขาก็สุดมาแล้วทุกทาง สั่ง2 วันแล้วจะถึงวันไหนเนาะจังหวัดเลยไม่เกิน3 วันนะคะ เลยไม่เกิน3 วันค่ะเชียงรายก็3 วันแต่หลังส่งนะคะสมมติพี่สั่งวันนี้สมมติพี่สั่งของออเดอร์ที่สั่งวันนี้พรุ่งนี้เราส่งแล้วหลังจากพรุ่งนี้แหละพี่นับไปเลยไม่เกิน3 วัน กางเกงเหรอ ไอตาไปเอากางเกงให้หน่อยเซ่ ไปเนี่ยที่ โน่นปัทมาโน่นไป ไม่มีเทศกาลแพรรี่ค่ะ
อยู่กับใครนะเนี่ย
โน่นเนี่ยที่ลงนั่นน่ะ
ยง
แกะมาเลยเอาแต่ไอ้นี่มาไม่ต้องเอากล่องขึ้นมาเดี๋ยวไม่มีที่ทิ้งอีก <coughs> มาเอาว่ามายังไง เอาแต่ถามมาอีกเดี๋ยวตอบให้ เดี๋ยวจะชวนคุยเรื่องอาจารย์เบียร์คุยได้ แต่ก็ไม่ได้ว่าแบบ มันก็ไม่ใช่เรื่องดิฉันอีกแหละแต่ดิฉันก็คิดว่าแกก็รับฟังนะไม่ใช่ว่าแกไม่รับฟังเรื่องที่ว่าแกคนว่าแกเปลี่ยนไปเพราะว่าที่ว่าเปลี่ยนไปเพราะว่าคนอาจจะจำภาพแกในลุคของคนที่พูดธรรมะ และยุคแรกๆคือแกยังไม่ได้ขายของจ๋าขนาดนี้แต่พอแกเริ่มแบบว่า คนใช่ไหมพอมันพูดทำไปสอนทำคนมันเริ่มเยอะมันมีเรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องด้วยเงินทอง เข้าใจไหมเข้าใจคำนี้ไหมมันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องด้วยเงินทองยังไงเช่น มีคนอยากไปฟังธรรมที่บ้านแก แล้วแกก็ไม่รับบริจาค แต่แกก็มีเรื่องที่แกต้องทำบุญสุนทานด้วยตัวของแกเองแกก็ต้องขายของพอคนเริ่มรู้จักเยอะมีเรื่องที่จะต้องจาคะต้องเกื้อกูลต้องอะไรก็ว่าไป มันก็หนีไม่พ้นเรื่องเงินหรอกมันจะหนีไปไหนมันโลกมนุษย์มันก็ต้องมีเรื่องเงิน พูดยังไงเข้าข้างอยู่ดีแต่เขาเปลี่ยนจริงๆมันเรื่องของมึงมันไม่ใช่เรื่องของกูเลยปัญหาคือมันเรื่องของมึงมึงไปคาดหวังตัวเขาเองนี่ เขาเปลี่ยนมึงก็ไม่ต้องไปฟังเขาสิทำไมเขาสอนจากธรรมะเป็นอธรรมงี้เหรอสอนกุศลเป็นอกุศลเหรอ คำถาม ทำไม เขาเปลี่ยนจากคนสอนให้คนรู้จักตื่นธรรมตื่นรู้กลายเป็นคนที่แบบงมงายอย่างนี้เหรอหรือยังไง มันก็แล้วแต่มึงกูไม่มีปัญหาอยู่แล้วความศรัทธามันเป็นสิทธิส่วนตัวของมึงเลยมึงจะไม่ศรัทธาเขามึงก็ไม่ต้องไปฟังเขาสิ มึงก็ไม่ต้องไปเชื่อเขาสิ
เสียสนีด้วยนะ พวงกุญแจ
เข้าใจไหม คำถาม แล้วมึงไปฟังธรรมกับเขามึงจะเอาอะไรจากเขาอ่ะ หลายคนกูก็เห็นนอกจากไปกวนตีนเขาว่าไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาเลยเอาเรื่องจริงมาคุยกันก่อนกูเห็นหลายๆคอมเมนต์ที่ไปฟังธรรมจากอาจารย์เบียร์คือเข้าไปกวนตีนเขา ไม่ได้อยากมีธรรมะแก่นสารอะไรเลยพวกมึงก็ไม่ได้อยากได้ธรรมะจริงๆหรอกมึงเปลี่ยนวิถีชีวิตหรือเปล่ามึงฟังเขาน่ะ มึงก็สันดานเหมือนเดิมแบบเดิมสันดานเหมือนเดิมเข้าไปคอมเมนต์ไปอะไรไปปั่นเขาไปกวนตีนเขาให้เขาด่ามึงแล้วมึงก็มีความสุขหัวเราะคิกคัก สันดานพวกมึงก็เป็นแบบนี้แล้วมึงจะไปคาดหวังอะไรจากเขา มึงอยากปฏิบัติธรรมจริงๆมึงก็ไปปฏิบัติเลยถ้าสมมติว่ามึงอยากปฏิบัติเขาเปิดบ้านวันเสาร์มึงก็แห่ไปสิเขาก็ให้ไปฟรีนั่นน่ะมีที่ไหนกูยังไม่ให้คนมาเหยียบบ้านกูเลย ขนาดกูเนี่ยกูไม่ให้ใครมาบ้านกูหรอกจะต้องให้กูเอาข้าวเอาน้ำไปให้มาขี้มาเยี่ยวในบ้านกูกูไม่ทำหรอกกูยังใจแคบกว่าอาจารย์เบียร์อีกนี่เขาเปิดบ้านเสาร์อาทิตย์มึงก็ไปดิทำไมไม่ไปอ่ะถ้ามึงอยากปฏิบัติธรรมจริงๆมึงว่าเขาเปลี่ยนไปมึงไปนั่งปฏิบัติธรรมกับเขาสิเขาห้ามมึงเข้าบ้านเขาเหรอ มึงไม่ไปมึงก็ไม่ไปหรอก มึงก็ไม่ไปสันดานพวกมึงมึงก็ไม่ไปหรอกเวลาเขาเข้าคอร์สปฏิบัติจริงๆมึงก็ไปสิเขาก็เคยจัดมึงเคยเข้าบ้างหรือเปล่าที่หมอเสงนั่นนะเขาจัดตั้งนานตั้งหลายครั้งนั่นน่ะ เป็นสิบสิบครั้งมึงโผล่หัวไปบ้างหรือเปล่ามึงก็ไม่ไป ทำอะไรเกรียนเขา เกรียนเขาอย่างเดียวคอยจับผิดเขาเกรียนเขากวนส้นตีนเขาให้เขาด่าแค่นั้นเอง แล้วมึงจะเอาอะไรจากเขาคำถาม ฮะเขาไลฟ์เขาก็แบ่ง part เวลาชัดเจนว่าเวลาไหนที่เขาไม่ได้ขายของเวลาไหนที่เขาไม่ได้ขายของเขาก็เปิดโอกาสให้ เขาก็เปิดโอกาสให้มึงอะ คุยธรรมะมึงก็เข้าไปในช่วงเวลาที่เขาไม่ได้ขายของสิเขาก็มีช่วงเวลาให้ทำไมไม่เข้าไปอะ วันเสาร์เนี่ยเขาเปิดบ้านเนี่ยเขาเปิดบ้านเนี่ยโดยที่มึงไปโดยไม่ต้องเสียอะไรเลยมีห้องน้ำห้องท่าให้มึงขี้มึงเยี่ยวอีกมีข้าวให้มึงแดกฟรีอีกมึงไม่ไปอ่ะ มึงไม่ไปล่ะ ถ้ามึงอยากได้ธรรมะมึงไม่ไปอ่ะ มึงก็ไม่ไปอีก แล้วมึงจะไปเอาอะไรจากเขาอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเขาแบบว่า มาเปลี่ยนตัวมาเป็นนักธุรกิจจ๋าเลยไม่สอนธรรมะแล้วไม่เปิดบ้านแล้วไม่รับบรรยายแล้วก็ว่าไปอย่าง ทุกวันนี้มึงอยู่โรงเรียนมึงลองเชิญเขาไปสิลองเชิญเขาไปบรรยายสิ ถ้าเขาปฏิเสธหรือเขาเรียกเงินน่ะมึงจะด่ามึงด่าไปเลยกูช่วยด่าด้วย ทุกวันนี้เขาก็ยังเดินสายไปบรรยายอยู่นะไม่ใช่ว่าเขาไม่ไปเขาก็ไปให้อยู่ไปฟรีอีกต่างหากไม่เรียกเงินอีกแถมยังไปทำบุญอีกบางเคสไปโรงเรียนก็ไปช่วยอีกเงินตัวเองก็ไม่ได้ต้องควักเงินตัวเองออกอีก แล้วจะให้เขาทำอะไรคำถามคือมึงจะให้เขาทำอะไร พอเขาไม่รับบริจาคเขาทำมาหากินเองแล้วก็แบ่งเงินจากทำมาหากินไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ยังไปว่าเขาอีก มึงต้องการให้เขาเป็นยังไง คำถาม พอเขารับบริจาคมึงก็ด่าเขาพอเวลาเขาไม่รับบริจาคเขาเอาเงินส่วนตัวเขาจากการที่เขา เรียกว่าอะไรนะอดตาหลับขับตานอน มานั่งไลฟ์แหกปากไลฟ์ขายของกะปิน้ำปลา เป็นเงินส่วนตัวของเขาไปบริจาคไปแบ่งปันมึงก็ด่าเขาอีก มึงจะเอายังไง เนี่ยดิฉันถึงไม่ทำเลยทุกคนเห็นไหมดิฉันถึงไม่ทำเพราะดิฉันรู้มันจะเป็นแบบนี้แหละดิฉันถึงไม่ทำเลยทำดีเสมอตัวทำชั่วอีพวกแซะนี่มันก็แซะไม่ทำเลยค่ะเห็นแก่ตัวบ้างจริงๆโลกนี้มันต้องเป็นแบบนี้แหละเห็นแก่ตัวไปเลยไม่ต้องทำ อยากฟังธรรมะมึงมาฟังตรงนี้เนี่ยฟังในไลฟ์กูนี่ ประกาศตัวไปเลยกูเป็นแม่ค้าค่ะกูต้องขายของมึงอยากฟังก็ฟังมึงไม่ฟังมึงก็ออกไปแต่ให้กูมานั่งแบบพูดธรรมะให้มึงฟรีๆแล้วกูไม่มีแดกกูไม่เอาหรอก เวลากูไม่มีแดกพวกมึงก็ไม่ได้มาบริจาคให้กูอยู่ดีอะ จริงปะล่ะ อยากให้อาจารย์เบียร์เห็นแก่ตัวบ้างนะบางทีอะ ไม่ต้องไปเปิดบ้านหรอกค่ะอาจารย์ปิดไปเถอะ <laughs> ปิดไปเลยไม่ต้องไปเห็นแก่ไม่ต้องไปใจกว้างไม่ต้องไปอะไรทำดีก็เสมอตัวทำไม่ดีมันก็ด่า และอีกคนด่าก็คือไม่ใช่คนที่แบบว่า <coughs> ชอบฟังธรรมชอบอะไรจริงๆหรอกหาเรื่องแต่จะกวนตีนเขาไปวันๆน่ะ เข้าใจไหม เออ ไม่ค่อยจะตื่น ไม่ก่อนเบียร์ธรรมะเดี๋ยวนี้ทำเงินแล้วมึงไม่หาเงินเหรออีโบชีวิตมึงไม่หาแดกเหรอแล้วทำไมคนมีธรรมะถึงหาแดกไม่ได้กูถามหน่อยสิ แม่มึงเข้าวัดหรือเปล่า แล้วแม่มึงไม่ทำมาหาแดกแล้วเลี้ยงมึงมาได้ไง อริยมรรคมีองค์8ไม่มีสัมมาอาชีวะเหรอคำถาม ฮะมึงท่องให้กูฟังซิอริยมรรคมีองค์8เนี่ยมีสัมมาอาชีวะไหม แล้วมึงไม่ให้เขาทำมาหาแดกมึงจะให้เขาทำอะไร ไปเป็นผัวแม่มึงเหรอให้แม่มึงเลี้ยงเขาเหรอคำถาม มึงไม่ให้เขาหาเงินทำไมมึงถึงมีสิทธิ์หาเงินอยู่คนเดียวล่ะคนอื่นหาเงินไม่ได้เหรอหรือว่าเพราะว่ามึงหาเงินสู้เขาไม่ได้มึงก็เลยอิจฉาเขาไม่มีปัญญาหาเงินได้เท่าเขาใช่ไหมก็เลยอิจฉาเขา แล้วทำไมแม่มึงมีสิทธิ์ขี้อวดได้ล่ะอ่ะกูถามพวกมึงทุกวันเนี่ยทำมาหาแดกกันกินกันอะไรกันยังโพสโชว์ในโซเชียลเลยแล้วทำไมเขาไม่มีสิทธิ์โพสคำถามก่อน ทำไมเขาไม่มีสิทธิ์พูดสิ่งที่เขาหามาได้ด้วยความภาคภูมิใจด้วยความสุจริตของเขาคำถาม แต่ที่พวกมึงเวลาไปแดกอะไรแดกกาแฟมึงยังโพสแล้วโพสอีกถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปอีกทำไมมึงยังทำได้ทำไมคนอื่นไม่มีสิทธิ์ทำคำถาม อ่ะเอากูถามเนี่ยกูถามแทนอาจารย์เบียร์อ่ะตอบกูสิ ทำไมเขาอวดไม่ได้ในเมื่อสิ่งที่เขาหามาได้มันมาจากน้ำพักน้ำแรงของเขามันมาจากเงินที่เป็นสัมมาอาชีวะของเขาคำถาม ทำไมถึงอวดไม่ได้อ่ะมึงตอบมาสิทำไมถึงอวดไม่ได้อ่ะ เขาไม่ได้ไปปล้นใครมากินนี่ เขาปล้นคนมากินเหรอเขาถึงไม่มีสิทธิ์อวดอ่ะเขาทำธุรกิจสีเทาเหรอเขาถึงไม่มีสิทธิ์อวดก็ที่พวกมึงยังอวดได้อ่ะ เวลามึงไปซื้อรถกูยังเห็นมึงยังถ่ายเลยพาคนในครอบครัวโคตรเง่าสักหลาดมึงไปถ่ายรูปกันหน้าโชว์รูมเต็มเลยทำไมมึงทำได้อ่ะ แล้วทำไมอาจารย์เบียร์ทำไม่ได้คำถาม ก็เงินเขาสุจริต เขาทำมาหากินสุจริตเขาไม่ได้ไปขอเงินใครนี่ เอออะ ตอบมาสิกูอยากรู้อะ ทำไมถึงอวดไม่ได้คำถาม อ่ะตอบ <coughs> เห็นชีวิตใครเจริญกว่าไม่ได้เลยสันดานที่อิจฉาเขา เห็นชีวิตใครดีกว่าตัวเองไม่ได้เลยต้องเห็นคนชีวิตคนอื่นตกต่ำหรือไงถึงมึงจะพอใจ ทำไมสอนทำแล้วต้องเป็นคนอนาถาไม่มีกินใช่ไหมมึงถึงจะได้พอใจพวกมึงอ่ะ มึงต้องให้เขาแบบไม่มีอันจะกินใช่ไหมมึงถึงจะพอใจพวกมึงกูถามก่อนอ่ะ กูไม่ได้เข้าข้างเขาแต่กูสงสัยประเด็นที่คนมีปัญหากับเขาเนี่ย เขาทำอะไรผิดคำถามคือกูอยากรู้เฉยๆว่าเขาทำอะไรผิด เขาทำอะไรผิดแค่อยากรู้ว่าเขาทำอะไรผิด ไม่แล้วกูต้องเห็นด้วยกับคนที่ไปด่าเขาเหรอคำถามคือ เขาทำอะไรผิดมึงตอบก่อนว่าเขาทำอะไรผิดเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่ในหลักสัมมาอาชีวะ เขาก็เป็นฆราวาสคนหนึ่งที่พูดธรรมะได้ และทุกวันนี้ธรรมะเขาก็ยังพูดไม่ใช่ว่าเขาไม่พูดหรือไม่ใช่ว่าเขาเปลี่ยนสันดานตัวเองจากเดิมก็เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนเขาก็ยังพูดธรรมะตรงไปตรงมาแบบเดิมหลักการยังคงเดิมแบบเดิมทุกอย่างเลย แล้วทำไมคนอื่นด่าเขาแล้วกูก็ต้องไปด่าเขาด้วยอย่างนี้เหรอคำถาม อ่ะ คำถาม เขาจะไปบวชเขาก็บวชไม่ได้เขาอยากบวชจะตายเขาก็บวชไม่ได้เขาอุตส่าห์วางแผนไปว่าเขาจะบวชอ่ะพอมีคดีความบวชไม่ได้บวชไม่ได้ก็ต้องทำมาหากินอยู่แล้วทำมาหากินเขาก็ไม่ได้คิดเพื่อตัวเองเขาคิดถึงพ่อแม่เขาพวกมึงอ่ะกูถามพวกมึงก่อนว่ามึงมีความคิดแบบเขาหรือเปล่าทำมาหาแดกพวกมึงบางทีแดกแต่ตัวเอง แต่เขาเนี่ยคิดถึงพ่อแม่เขาว่าเดี๋ยวเขาไปบวชพ่อแม่จะอยู่ยังไงลำบากมึงจะไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้เขาหรือเปล่าล่ะ เขาวางแผนดีมากนะการใช้ชีวิตเขาเนี่ย ที่เขาทำมาหากินทุกวันนี้เพื่ออะไรเขานึกถึงคนข้างหลังเวลาเขาไปบวชถ้าสมมติว่าวันข้างหน้าเขาหมดคดีความเขาไปบวชแล้วเขาเป็นพระไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินกับทอง เขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินกับทองแล้วใครจะดูแลพ่อแม่เขาคำถาม มึงขึ้นไอ้นี่กับกูไหมอีโบเดี๋ยวกูกดเชิญมึงดีกว่ามึงมาคุยกับกูเลยกูขี้เกียจ อ่ะ มึงกดเลยมึงกดเลยกูคุยกับมึงดีกว่ากูขี้เกียจมึงจะได้มีโอกาสพูดบ้างอ่ะขึ้นมาเลย ขึ้นมาค่ะขึ้นมาขึ้นมา ไม่ต้องมาเก่งในแป้นพิมพ์หรอกขึ้นมาเลย <coughs> มึงจะได้พูดอ่ะกูให้โอกาสมึงพูดเต็มที่เลยอ่ะ มึงจะได้พูดเต็มที่กูรำคาญ <coughs> จริงๆมันไม่ใช่เรื่องของกูหรอกแต่มึงก็ชอบมาเม้นกันน่ะแล้วถ้าเวลากูพูดกูก็พูดตรงไปตรงมานะ เขาอะเป็นคนมองหน้ามองหลังนะอาจารย์เบียร์เนี่ย <coughs> เขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเขามีครอบครัวเขามีพ่อมีแม่เขาแล้วพ่อแม่เขาก็อายุไม่น้อย แล้วถ้าต่อไปเขาไปบวชอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่เขาเจ็บป่วยขึ้นมาทำการทำงานไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วใครจะเลี้ยงดูพ่อแม่เขาล่ะ คำถามคือใครจะเลี้ยงดูพ่อแม่เขา มึงจะไปเลี้ยงดูพ่อแม่ให้เขาเหรอ ในเมื่อมึงไม่ได้ไปเลี้ยงดูพ่อแม่ให้เขามึงไม่ใช่คนในครอบครัวเขาและการที่เขาจะหาปัจจัยเงินทองไว้ support คนในครอบครัวเขาผิดอะไร เขาผิดอะไร ในการที่เขาจะประกอบสัมมาอาชีวะเพื่อหาเงินหาทองในการเลี้ยงดูครอบครัวหรือแม้แต่ตัวเขาเองเนี่ยมันผิดอะไรคำถาม <coughs> มันผิดหลักธรรมะข้อไหนที่ว่าห้ามฆราวาสทำมาหากิน <coughs> และทำมาหากินก็ดันเป็นสัมมาอาชีวะด้วยนะ แล้วก็ดันเป็นสัมมาอาชีวะด้วยนะ <coughs> ไปเดือดร้อนอะไรกับเขา คำถามคือไปเดือดร้อนอะไรกับเขา ไม่มึงอะขึ้นมาเลยอีโบมึงไม่ต้องมาคนนั้นคนนี้หรอกกูรำคาญกูไม่ขี้เกียจให้แสงกับคนอื่นกูเห็นมึงถามเยอะกูให้มึงขึ้นมาคนเดียวนี่แหละคนอื่นไม่ต้องเสือก ไม่ต้องมาเอาแสงจากช่องกู จะหาแต่แสงในขณะที่คนที่มึงด่าเนี่ยเขานั่งขายของทำงานแต่มึงมานั่งเสือกเรื่องของเขาเนี่ยมึงได้อะไร มึงได้อะไร คำถาม มึงได้อะไรคำถามกับกูถามก่อนว่ามึงได้อะไร เออ มึงไม่ต้องมาพูดให้กูตาสว่างหรอก <coughs> มึงอะตื่นก่อนเลยก่อนที่มึงจะให้คนอื่นตาสว่างอะมึงลืมตาก่อนเลย ตัวมึงยังไม่ลืมตา บริการเงินด่วนอนุมัติไวรายเดือนอีดอกยังหาแดกกับอะไรอยู่เลยเนี่ยมึงเนี่ย ยังหาแดกกับอะไรอยู่เลยเนี่ยบริการเงินด่วนอนุมัติไวรายได้จ้าขั้นต่ำ 5,000 8,000 อีดอก ยังหาแดกกับอะไรอยู่เลยมึงเนี่ยอีโบ หาแดกกับอะไรชีวิตมึงเนี่ย สันดาน อีดอก สัมมาอาชีวะทำก่อนค่ะ หัวอีโบขั้นต่ำ อีโบขั้นต่ำอีโบปล่อยกู้ หัวอีเวนหาแดกกับความทุกข์ของคนอยู่เลยมึงเนี่ย โอ้โหจันไรจริงๆ ไม่ตื่น เนี่ยดิฉันถึงไม่ค่อยให้ค่าอีเปรตพวกนี้ก็เพราะแบบนี้แหละ มันไม่มีคุณค่าอะไรที่ควรให้ค่านะเอาดีๆ จริง อีโบมึงยังหาแดกกับการปล่อยเงินกู้อยู่เลยอีเปรตนี่